สวัสดีนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญครุฑ เก้าเหลี่ยมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ก็ตนับดูนะคะครบเก้าเหลี่ยมพอดีนะคะ ในรอบๆเหรียญนะคะ ด้านหน้าก็มีพระพักตร์ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าภูมิพลอดุลยเดชนะคะรัชกาลที่เก้าเดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านล่างนะคะ ว่าเป็นปอโซ่อะไรและมีลักษณะพิเศษยังไงบ้างนะคะ ก็บอกว่าเหรียญที่มีลักษณะพิเศษก็คือ อ่า มีรูปครุฑอยู่แต่ว่า ถ้ามีราคาคือไม่มีลายกระนกตรงนี้นะคะลายกระนกที่อยู่กลางครุฑนี้จะไม่มีนะคะ ถึงจะมีราคาแล้วก็ประเซียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าก็เป็นประเซียนเล็กนะคะถึงจะมีราคาแต่นี่เป็นประเซียนใหญ่นะคะก็ถือว่ายังไม่เข้าประเด็นตีนะคะ แล้วก็ คือประเซียนเล็กแล้วก็ด้านล่างไม่มีลายกระนก ไม่มีลายกระนกแบบนี้นะคะ นี่ก็เรียกลายกระนกนะคะก็ถือว่าได้เบี้ยนะคะแต่ว่าทานมีทานก็เอาไปใกล้ร้านดังๆได้นะคะก็จะรับซื้ออยู่ นะคะครุฑอาบาทพศสองพันห้าร้อยสิบห้าเก่าเลี่ยมนะคะ